ก็โคเลโคเล อร่อย สวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดีครับคุณผู้ชม สวัสดีครับคุณผู้ชม มาเจอกันแล้วนะครับ หมอเอื้อมเลยคุณผู้ชมอร่อยมากครับ สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ก็มาเจอกันแล้วนะครับผม วันนี้คุณราชาจะมาเก็บหมกแปบนะครับผมวันนี้ทำเมนูหมกแปบครับผม ต้มยำหมกแปบ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ามีไหม นี่ ไอ้กินอยู่นะครับผม มีอีกไหมมีอีกไหม อ๋อนี่ นี่ครับผม วันนี้โค้ชชานจะต้มนะครับเนาะ ต้มแล้วก็ยำครับผม ยำกินกับถั่วเน่าน้ำพริกโอ้อร่อยมากครับผมไป ติดตามชมกันครับ มาดูเครื่องปรุงก่อนนะครับผม ชูรสนะครับ เกลือ ถั่วเน่านี่น้องนี่ขาดไม่ได้เลยนะครับผมยำหมกแปบของชุดราชานในข้าวมิ้นครับผมพริกบน พริกแดงครับ น้ำมันครับผม แล้วก็หอมหัวใหญ่มะเขือเทศต้นหอมผักชี อันนี้หมกแปบเดี๋ยวมาต้มก่อนนะครับ ต้มแปบก่อนนะครับผม ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ เราก็ปิดฝาไว้ก่อน มาครับผมเตรียมเครื่องก่อนหอมหัวใหญ่ครับผม ที่รสสดมาก ครับผม หัวใหญ่ ครับผมประมาณนี้นะครับ เอาละครับผ่านไปแล้วครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าสุกหรือยัง1 2 3โอ้โหมาแปบสุกหรือยังแล้วก็โอ้โหน่าจะสุกแล้วนะครับผมได้แล้วแล้วก็ ไฟนี่อุ่นดีแล้วนะครับผม เอาละนี่ประมาณนี้แหละครับผม
Wow.
นี่เรามานี่ยำ เปรียบก็ต้องตำก่อนนะครับสูตรของโคชชานตำก่อนนะครับผม นี่ บางท่านก็อาจจะเอามีด หั่นนะครับเนาะแต่ครัวรัฐฉานจะชอบตำนะครับผม ว่ามันจะมันจะนุ่มกว่าครับ นะครับ เดี๋ยววางกระทะก่อนนะครับผมวางกระทะลงก่อนนะครับ ใส่น้ำมันนิดหน่อยนะครับผม เอาละผมน้ำมันร้อนแล้ว ไปครับผมหอมหัวใหญ่ ครับ ครับหอมสุกหรือยัง อ๋อหอมสุกแล้วเราก็ใส่ ขมิ้นลงไปนะครับผัดขมิ้นนิดหน่อย ดีโคดีให้ขมิ้นสุกก่อนนะครับผม ใส่มะเขือเทศลงไป พริกแดงนะครับผมนี่ใส่พริกแดงแล้วก็โคเลโคเลเลยนะครับ รอมะเขือเทศสุกก่อนนะครับ เอาละครับผมมะเขือเทศสุกแล้ว เดี๋ยวนี้ลงเลยนะครับผมนี่ ใส่ให้หมดโคเลโคเล อันนี้ยำหมกแบบนี้แหละแบบบ้านๆครับผมนี่พริกครับใส่พริกนิดหน่อย ผงนัวครับผม เกลือนะครับ โคดีโคดีไปก่อน ครับผม แล้วก็ใส่ถั่วเน่าไปเลยนะครับถั่วเน่านี่ขาดไม่ได้เลยยำของโคราชานะครับ โคดีโคดีไปเลย ใส่นี่ลงไปครับต้นหอมผักชีนี่ โอ้โหน่ากินไหมครับ มาครับผมต่อไปจะเป็นการเอาละครับผมแล้วก็จีถั่วเน่ากัน เนี่ยถั่วเน่าทรงเครื่องครับผม โอ้ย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  เอาละครับผมนี่
Wow.
มาครับผมต่อไปจะเป็นการชิมแล้วยำหมักแบบใส่ถั่วเน่าครับผมนี่มีถั่วเน่าทรงเครื่องด้วยถั่วเน่าน้ำพริกนะครับผมมีต้นหอมผักชีด้วยครับ <coughs> มา ก่อนนี้จะใช้มือนะครับผมมันจะได้อร่อย เหมาะอี้ล้ำเหลือคุณผู้ชม <coughs> มันมีกลิ่นหอมของ อันนี้มะเขือเทศต้นหอมนะครับผม แล้วก็ใส่ถั่วเน่าลงไป โอ้โห มันเข้ากันดีมากครับผม หมากแปบนี่มันหวานอยู่แล้วทุกท่านเลย เรามายำแบบนี้ โอ้โห อย่างนี้เลยครับผม มาครับ มาครับ พูดเยอะแล้ว หิวข้าวแล้วนะครับผม ของอร่อยครับผม ถั่วเน่าทรงเครื่อง ถั่วเน่าทรงเครื่องนี่เป็นป้าของครัวรัฐฉานทำเองนะครับน้อง อร่อยมากครับ ผักชีช่วงนี้ราคาถูกครับ ไม่ได้ขายเลย อร่อยมากครับผม คลิปนี้มานี่แหละครับคุณผู้ชม ฝากชมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวรัฐฉานด้วยนะครับ สวัสดีครับ